United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง คืนนี้เรามีนัดกัน 3 ทุ่มตรง เจอกับคริสตัลพาเลสเจ้าเก่า มาดูความพร้อมก่อนเกมกันดีกว่า ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถลงการยืนยันแล้วว่าลิซานโดมาร์ติเนสจะต้องพักยาวออกไป เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เท้าที่เขาได้รับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยทางไซมอนสโตนเทียร์หนึ่งจาก BBC ได้เปิดเผยว่ามาร์ติเนสอาจจะต้องใช้เวลาพักยาว 2-3 เดือน ส่วนเซกิโอเรกิลอน ทางสโมสรก็แถลงการเช่นกันว่าเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้กับคริสตัลพาเลสเขาจะยังไม่พร้อมลงสนาม เนื่องจากอาการบาดเจ็บคงจะต้องพักยาว 1-3 สัปดาห์ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถลงการยืนยันว่าพวกเขาตัดสินใจให้แอนโทนีกลับมาฝึกซ้อมและเป็นหนึ่งในตัวเลือกของการลงสนามในระหว่างที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอยู่ในช่วงของการสืบสวนคดี โดยแอนโทนีจะยังไม่พร้อมลงสนามในเกมคริสตัลพาเลสในวันเสาร์นี้ และน่าจะเป็นสุดสัปดาห์หน้าที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ด หรือถ้าเร็วกว่านั้นก็อาจจะเป็นเกม UCL กลางสัปดาห์กับกาลาตาซาราย สปอร์ตวิทเนสได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้ความสนใจเฟเดริโก เคียซาเป็นเป้าหมายแทนจาดอนซานโชและต้องการเซ็นสัญญากับตัวรุกของทีมชาติอิตาลีโดยเร็วที่สุดในตลาดเดือนมกราคมนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าทีมแมวมองเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังติดตามดูฟอร์มของโรแรนแดนกลางดาวรุ่งวัย 17 ปีของฟลาเมงโกโดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราวๆ 50 ล้านยูโร ดาลี่บลินอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าอังเดรโอนาน่าน่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมแม้จะเริ่มต้นการท้าแข้งในถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดได้อย่างน่าผิดหวังซึ่งบลินเคยลงสนามด้วยกันกับโอนาน่าที่อาจากอัมสเตอร์ดัมมาแล้วก่อนที่โอนาน่าจะย้ายทีมไปอินเตอร์มิลานบลินได้กล่าวถึงโอนาน่าว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่สมบูรณ์แบบได้เมื่อเขามีทัศนคติที่ถูกต้อง เขาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเขามีความสุขุมเขามีความสมบูรณ์แบบและเมื่อเขามีทัศนคติที่ถูกต้องเขาก็สามารถเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของโลกได้เขาเป็นผู้ชนะเขาต้องการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขานะ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ